รู้จักเพลงพิมพ์ลดาสาวน้อยเสียงดีเจ้าของผลงานเพลงดังฮอยใจบั้งไฟแสน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาวเพลงพิมพ์ลดา ที่กำลังเป็นที่พูดถึงว่าจะอยู่กับใคร ระหว่างแพรวพราวหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังทั้งคู่แยกทางกันคงเหลือสถานะพ่อแม่ของลูกๆ ย้อนไปเมื่อ 6 เดือนก่อน แพรวพราวได้เผยว่า เด็กอายุ 17 ปี ชื่อน้องเพลงพิมพ์ลดา แม่พามาขออยู่วงด้วย แม่แพรวบอกว่าไม่รับ เลยขอแค่ได้ร้องเพลงให้แม่แพรวฟัง แล้วก็จะกลับบ้านแค่นี้ก็พอใจแล้ว หลังจากนั้นแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นแวว ก็ใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่จึงไปรับน้องเพลงมาอยู่ด้วย โดยแพรวพราวเปิดใจว่า ตัดสินใจแล้วน้องเพลงพิมพ์ลดา แสงทองฟินแลนด์ มาเด้อขวัญเอ้ย อีหล่า แม่ให้โอกาสหนูแล้ว ขอให้หนูตั้งใจนะ หลังจากนั้นแพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้สั่งทำเพลงให้เพลงพิมพ์ลดา ใช้ระยะเวลาในการทำเพลงไม่ถึง1 สัปดาห์ก่อนจะเปิดวง โดยได้ปล่อยซิงเกิลแรกในเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน จากปลายปากกาของบิ๊กภูมาริน ปรากฏผล 1 วัน 1 ล้านวิว ติดเพลงมาแรงอันดับหนึ่ง และหลังจากนั้นได้มีโอกาสร้องเพลงคู่กับจินตราภูลาภ อีก2ผลงานเพลงคือเพลงภูมโนรมตรมใจและรอพี่ที่พระธาตุเชิงชุม ปัจจุบันเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน เพลงแรกในชีวิตของเพลงพิมพ์ลดา มียอดวิวบน YouTube กว่า 30 ล้านวิวเขาไปแล้ว และหลังจากแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลิกรากัน ทำให้เพลงพิมพ์ลดาต้องตัดสินใจว่าจะเลือกอยู่กับใคร ระหว่างโตเกียวมิวสิกและแพรวพราวแสงทอง โดยในวันที่ 14 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาทั้ง 3 ก็ได้มีการแถลงข่าว เพลงพิมพ์ลดาตัดสินใจขออยู่วงหมอลำแพรวพราวแสงทอง เพราะตนเองชื่นชอบหมอลำซิ่งนั่นเอง